มาเถอะตารออยู่ ลงสิเจลงก่อนรถจากรถ ลงจากรถ ลงก่อน บ๊ายบาย หันหน้ามาก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปไหนจ๊ะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนจ๊ะ
เที่ยวพ่อ
ตา
ตา
ไป
แม่ไปไหม
เดี๋ยวแม่ขายของ บ๊ายบาย มาพ่อ ขายของ จ้า จุ๊บ อย่าดื้อนะ ขายของ อาบน้ำก่อนนะ